สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่าวท้าวสิพาไปกินต้มกบน้อยนะครับ ต้มกบน้อยใส่บักขามน้อยนะครับ ต้มหอยแหน่ ต้มหน่อไม้แหน่ กับตำบักหุ่ง ปะ คือสิเข้าท่าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ปะ ไปเบิ่งพี่น้องปะ มา ย่างมาทางครัวพี้พี่น้อง พี้ ต้มน้ำไว้เรียบร้อยครับ ต้มเครื่องน้ำไว้เรียบร้อย ให้มันเดือด ใส่ข่า ใส่ตะไคร้นะครับ ใส่อันบักขามไว้เลยกับบักพริกจักหน่อย เอา กบอยู่ทางพุ้นพี่น้อง เอากบลงครับพี่น้อง จัดการเรียบร้อย กบน้อยครับ เป็นกบน้อย ถ่ายห่างๆ พี่น้อง <laughs> ให้อันนี้ก่อน เออ นี่ กบน้อยกำลังพอดีพี่น้อง เบิ่ง ต้มกบน้อยใส่กับตำ บ่แม่นตำถั่วเด้ ตำหุ่ง เตรียมไว้อย่างดีพี่น้องพี้ ตำบักหุ่ง เดี๋ยวตำพริกลงจักหน่อย คือใส่บักไอ้ขามบ่ ตำหุ่ง ใส่บักขามนำบ่ พี้ ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้จากกอนี่ล่ะ บ่าวท้าวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้น กับผัก ผักกับ นี่ต้มหอยพี่น้อง นี่หาแต่ต้มแล้ว เอ้ย อันนี้หอยอัน เขาสิเอิ้นว่าหยัง หอยโข่งนา หอยขี้กระต่าย แล้วแต่หม่องสิเอิ้นพี่น้อง ยังฮ้อนๆ อยู่ เปิดฝาไว้ดอก เดี๋ยวมันสินั่น เดี๋ยวมันจะฮ้อน โอ้ เออ ตำกระเทียมใส่จักหน่อย ดับคาว ดับคาว ใส่ไอ้ผักกะแยงนะครับ ใส่ผักกะแยงนำ หอมๆ โอ้ ยามลงนาพี่น้องไปหาไต่กบน้อยเนาะ แต่กี้ บ่ยามลงนา ยามดำนาแล้วจักหน่อย เอ้า อิหยังข่าคือเกิดอยู่ในนี่ บ่ได้สังเกต ปลูกไว้บ่ คือจั่งใด
เอ้า ปลูกข้างนอกมันก็สอดเข้าข้างใน
โอ้
ว่ามันจั่งบ่ยากเก็บ
ป๊าด ปลูกข้างนอกสอดข้างในพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ยากเก็บ ป๊าด ความคิดสุดยอด <laughs> เออ เอาเบิ่ง ไฟคือบ่ฟดล่ะ เอ้า บ่หันฟดอยู่บ่ บ่หันฟด โอ้ย ฮ้อนขนาดพี่น้อง เบิ่งเหื่อบ่าวท้าว ฟ้าก็ฮ้องหึมหึมอยู่ สิตำหุ่งบ่นี่
ตำบักหุ่ง
บ่ นึกว่าตำกระเทียมไปใส่ โอ้ ฮ้อนเอา
ใส่บักพริก 20 บาทไหม
บ่ ทักทายพี่ทักทายน้องแล้วบ่ เอาไหม
สวัสดีค่ะ
เออ ยังบ่ทักทายพี่ทักทายน้อง
มันฮ้อน
ไปได้บักขามน้อยมาแต่ต้นใดนะ
ข้างบ้านนี่ละ
เออ พอดีเลย พอดีกินส้มนะ เด้อพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลครับมื้อนี้ เอาแบบบ้านๆ รวมมิตรโลด มิกซ์ใส่กันหลายๆ อย่าง บ่แม่นกินแต่ต้มกบ บ่แม่นกินแต่ตำบักหุ่ง แล้วก็บ่แม่นกินแต่หอยครับ รวมใส่กันเลย
อ้าว สิใส่บักขามน้อยหรือสิใส่บักเขือเทศ
ใส่บักขามเป็นจั่งใด มันสิแซ่บบ่ล่ะ บ่มีกะปูเฮา
บ่มีกะปูน้อย
เออ ใส่บักเขือเทศนั่นแหละ
ใส่เขือเทศดีกว่า
พู้น เขือเทศแน่นๆ เลย เอาปลาแดกไปใส่กบติล่ะ แดกไปใส่กบก่อน บ่าวท้าวคาถือกล้องพี่น้อง บ่ได้ <laughs> จับบ่ได้ จับบ่ถนัดเด้ พี่น้องว่าให้ตาน้องสาวเฮ็ดให้ว่าซั่น เมียไปไส เอ้า <laughs> ก็ยังว่าอยู่ เพราะว่าหยังว่าติ ก็อยู่คนละอำเภอล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงาน มื้อเฮ็ดงานนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์จั่งพ้อกัน บางเทื่อมันก็เวลาเนาะพี่น้อง เนื่องด้วยเวลาเนี่ย เนื่องด้วยเวลามันบ่ตรงกันปานใด
เปิด เปิด เปิด
ฮะ เปิดอีกบ่ เอา เดี๋ยวพี่น้องเปิดจักหน่อย ร่วมด้วยช่วยกัน เอ้ย นี่ พุ้น ถ่าจักคราวพี่น้อง เดี๋ยวก็ฟดบกๆ ขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยก็ซิม นี่แหละครับพี่น้อง ต้มบ่ยาก ก็ประมาณนี้ ก่อนปรุง ก่อนปรุงหรือว่าก่อนยกลงนี่ เอาตัวนี้ใส่ครับพี่น้อง แนวมันหอมนี่ ผักกะแยงหรือผักขะแยงนี่พี่น้อง โอ้ งามขนาดเลย เบิ่งหอมบ่ อุ้ย หอมห่วยๆ เลย กินกับตำบักถั่ว กินกับตำบักหุ่งก็ได้ ผู้ใดล่ะมา นี่ล่ะ ประมาณนี้ครับมื้อนี้ เอา เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้อง ไป เดี๋ยวตำแล้วนะครับ ตำแล้ว จัดใส่ถาด จัดใส่จาน ตักต้มกบไป ซดฮ้อนๆ ใส่กับข้าวเหนียว จิ้มบักหอยใส่นำ บ้า แต่เข้าท่า เดี๋ยวไปแซ่บๆ กันกับบ่าวท้าวครับพี่น้อง เอา มา มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว <laughs> เจ้า เดี๋ยวฝนมาก่อน เบิ่ง ต้มกบน้อย ซดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ใส่กับตำบักหุ่ง เบิ่ง กบน้อย <laughs> หอมห่วยๆ เข้าดังขนาดเลยเดี๋ยวนี้ เบิ่ง ยังฮ้อนอยู่ มีแต่เมนูต่อเต่าครับมื้อนี้ ต้ม <laughs> ต้ม ต้ม ตำ <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวท้าวครับ ถือว่ากินข้าวแลง บ้า หอมใส่กันกับตำบักหุ่งขนาดเลย ตำบักหุ่งเฮ็ดอันตอนฝอยหน่อยๆ พี่น้อง หอมผักกะแยง มาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล <laughs> แซ่บกันกับบ่าวท้าวครับ ผักก็มีผักบุ้งกับผักกรอบคือเก่า <laughs> กับตอนต้มหน่อไม้ เมนูต่อเต่า โอ้ ฮ้องหึมๆ ไล่มาแล้วพี่น้อง เจ้าก่อน <laughs> ต้มหน่อไม้อยู่กับตำบักหุ่งมันสิบ่เข้ากันปานหยังวะพี่น้อง ไปนำกันละง่างเลยเนาะ <laughs> มื้อวานนี้หอยเชอรี่ มื้อนี้หอยโข่งนาพี่น้อง จักสิลงตัวใดแน่ <laughs> หลายเมนูมื้อนี้ ป่นคือสิพอดี คือส่งฟ้าวแล้วเด้ <laughs> นั่นฝนมาก่อนพี่น้อง ฝนสิมาแล้ว แมงอัน แมงหมี่ โอ้ย หอมผักกะแยงใส่กับบักขามน้อยพี่น้องเอ้ย คักหลาย หน่อนี่ เป็นหยังคือบ่ปอกมาวะติ <laughs> มันขาว มันขาวโพลนพี่น้อง โอ้ แมงก็ได้ ตอมดีคัก ข่าอ่อน หอมฮ่วยฮ่วยพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงนกเขาสวา หาฮังยามแลง โอ้ย ซดไปซดมา เซาฮ้อน ว่าสิซดอันฮ้อนๆ อยู่ <laughs> ลูกเขยกับพ่อเฒ่า ว่าสิซดฮ้อนๆ เย็นเบิด พ่อเฒ่าก็ย้านบ่ทันลูกเขยก็ใส่ได้บ่วงก็ใส่โลด ยามนี้หัวหอยมันคือเป็นบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หัวน้อย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง พี่น้องมันว่านึ่งกบ ทางบ่าวท้าวบ่เคยเด้อพี่น้อง นึ่งกบบ่เคย เห็นแต่เขาเจ้ากินนะ <laughs> บ่าวท้าวก็ได้ เห็นโอเยาะนี่หลายเลย เสียงนกเขาก็ฮ้องแซว ขันแซวแซว ช่วงนี้บ่าวท้าวตอบคอมเมนต์ ตอบบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ติดภารกิจพี่น้อง ก็ตอบอยู่พี่น้อง หลายท่านเพิ่นว่าบ่าวท้าวบ่ค่อยตอบคอมเมนต์ <laughs> มันบ่ทันพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เม้น ที่คอมเมนต์มา คือบางเทื่อมันก็บ่ทันอีหลี เบิ่งพี่น้อง ผักกะแยง ผักขะแยง อันเดียวกันพี่น้อง แม่นแนวคือใส่แกงหน่อไม้หนึ่ง คันบ่ใส่ผักขา ผักกะแยง แล้วก็ต้มกบ ต้มปลา หอมดีพี่น้อง หอม เฮ็ดให้มีความหอม บักหอยก็กรุบๆ พอดีครับ เอาหน่อไม้น้อย มันนั่น หน่อไม้ใหญ่มันจะแข็งจักหน่อย <laughs> มืด มืดแล้วก็ฮ้องหึมๆ มาเลยพี่น้อง <laughs> น้องว่าเจ้า เห็นหน่วยใหญ่ ว่ามันเพิ่นสิพี บ่พีปานใดพี่น้อง เอ้า โอ้ เข้าครึ่ง <laughs> มัวแต่จ้าว มัวแต่กิน นั่นแหละ ใส่กับต้มกบน้อยมันก็คักปานหยังแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่กับเม็ดผักกระถินเด้ แบบคัก หลายอย่างหลายเมนูครับ <laughs> จักสิกินอันใดแหน่มื้อนี้ แบบรวมมิตรไปเลย กินเทื่อเดียวให้ครบเลย กินอันแต่น้อยเนาะ กินขาโอ้ยมัน พี่น้อง ขาใหญ่มันเขาเอิ้น เพิ่นพาเอิ้นว่าขาโอ้ยว่า <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บๆ จวดๆ เอา ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ เอาบรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศเสียงโป่งงัวแหน่ เสียงนกเขาขัน เสียงนกฮ้องแหน่นะครับ เสียงอีหยังแหน่แหละ โอ้ย หลายอย่างสารพัด เสียงเขียดบ่ทันมีครับมื้อนี้ เสียงเขียดบ่ทันมี มื้อวานบ่าวท้าวกินหอยอันหน่วยใหญ่นั่น เขียดฮ้อง เพราะว่าฝนตกหั้นแต่เช้านะครับ เขียดจะนา เขียดจะนา เขียดอีหยังล่ะ เขียดตาแอน่ะ ออกมาฮ้อง โอ้ ม่วนถีบจนมืดครับ <laughs> เอา ฝากพี่น้องนะครับ กินต้มกบนะครับ ต้มกบน้อย ใส่กับบักขามน้อย ใส่กับตำบักหุ่ง กับต้มหน่อไม้ กับต้มหอย บะ มีแต่ตัวเต่าครับพี่น้อง แซ่บๆ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ ช่วงนี้ก็คอมเมนต์นะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คน เพราะหยังตอบบ่ทันพี่น้อง หลายคลิปแล้ว คือจริงๆ ก็ตอบอยู่ แต่ว่ามันตอบบ่เบิดพี่น้อง ตอบบ่เบิด คือมันยังหลายนะครับ บ่าวท้าวก็ไปไล่ตอบ พยายามตอบพี่น้อง คันสิกดถูกใจ กดอันหัวใจพี่น้องซื่อๆ มันก็บ่เหมือนการตอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอบพี่น้องดีกว่านะครับ อาจสิบ่ได้ทั่วถึงทุกท่านนะครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็พยายามตอบนะครับ ทุกๆ ท่านที่คอมเมนต์มานะครับ เอา คลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ